เอาสากลร่วมสมัยหน่อยนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยกับช่องทางในการติดต่อทีมงานด่วนเมืองฉะนะฮะจะเป็นที่ 082 777 2686 นะครับแล้วก็จะเป็นที่ 087 606 0305 นะครับ นี่คือสองแถวนำเที่ยวยุคใหม่ครับบริการทุกระดับประทับใจทุกวัยมีความมันพร้อมความสะใจทุกเส้นทางอยู่แล้วนะฮะ เชิบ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  ยกไปยกไปยกไป
Viva la vida on the paper we play. Wanna do fantabulous press play. Think about back in the day, the mama in the crib working on my workplace. Keep dreaming, that's what some say. But mama didn't raise no fool for day. Way back when I used to rap at lunch break. I know I make it to the top one day. Nowadays, fly by from the wall to the spaceship, fly by. Can it take over the world? Fly by. When my poker face up, yeah. No mission is impossible. The young black I I mean I'm black too. So when they ask me what I do,
อันหนุ่มสาวจ๋ายกไปแล้ว เอาหน้าตู้ลำโพงไหวไหมครับหน้าตู้ลำโพง ดีเจบอกแล้ววันนี้พลังเบสแบบสะใจ กลางแหลมแบบเล้าใจนะฮะ นี่คือทีมงานอู้อีซาวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พลังเสียงดังสั่งได้นะฮะ อยากได้แรงๆอยากได้ดังขอให้บอกนะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ